สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ต้นพริกนะคะ ที่ป้าอรจะชำวันนี้นะคะ ก็จะชำตอนเย็นนะคะ จะชำตอนเย็นนี่ค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะ สี่ถุงนะคะ สี่ถุง ที่ป้าอรซื้อมานะคะ จาก ตลาดอากาศอำนวย นี่นะคะ สี่ถุงนะคะ สี่ถุงวันนี้ ป้าอรซื้อมาห้าถุงนะคะ สี่สิบบาท ป้าอรก็จะมาชำนะคะ หลุมนี่นะคะ ก็ ลูกนะคะ มาเตรียม หลุมให้ป้าอรนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็จะชำนะคะ ชำใกล้ๆนะคะ ต้นพริกของคุณย่าภาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกของคุณย่าภาปลูก เวลาโตขึ้นแล้วก็จะได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ มาค่ะ มาช่วยป้าอรนะคะ ชำพริกนะคะ นี่นะคะ ถุงนี้นะคะป้าอรซื้อมานะคะ ถุงละแปดบาท เขาขายให้ป้าอรนะคะ ห้าถุงสี่สิบบาท มาช่วยป้าอรเด้อ ปลูกพริกนะคะ ตอนแรงนะคะ ตอนแรง นี่ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ สี่โมงครึ่ง จะห้าโมงแล้วนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะคุณ เอฟ ซี ก็มารอลุ้นว่าจะรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวป้าอรจะถ่ายคลิปให้คุณ เอฟ ซี เห็นนะคะ วิธีปลูกของป้าอรก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน ก็จะฉีกออกมาเลยนะคะ ฉีกออกจากนี่นะคะ ต้นหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ก็ลงดินเลย ปลูกไม่ยากค่ะทุกคน ก็เรียบร้อยนะคะ ต้นหนึ่ง ก็ได้หนึ่งต้นแล้ว ต้นที่สอง ปลูกง่ายๆ ปลูกเสร็จก็รดน้ำตามนะคะแล้วก็เอาแกบนะคะแกบกบ กบหน้าดินจะได้ชุ่มชื่น ปลูกใกล้ๆกันเวลาต้นพริกเราโตขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บไกลเลย เก็บที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่หน้าหน้าเถียงป้าอร นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เสร็จแล้วถุงหนึ่ง ป้าก็จะปลูกของป้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็สี่ถุงนะคะ สี่ถุง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ที่ป้าอรปลูกเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ต้นแรก ก็จะเอาไม้มาค้ำไว้นะคะ แล้วก็เอาแกบโรย แล้วก็รดน้ำนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ชุ่มชื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถี่เกินลูกสาวขุดให้มันถี่เกินป้าอรก็เลยต้องเว้นนะคะ เว้นระยะนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ